สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องแทน พ่อน้องแทนไปเยื้องเขียดพี่น้องเอ้ย จักได้หน่อยได้หลาย ในของนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ในของนี่แหละ บ่ฮู้ว่าเขียดหยังพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนสิได้เทใส่ถุงยางนี่พี่น้อง พี่น้อง ลมพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวมาอีกแล้ว อากาศหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักได้หน่อยได้หลายส่ำใดแม่น้องแทนกะ เบิดแล้วพี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย นี่ เขียดขาคำ เขียดขาคำ พี่น้อง น้องแทนมาแล้ว เอ้ย ครับ มัม มัม ว่าซะพี่น้องเอ้ย นมเบิดติแม่ แม่ว่าสิขึ้นเอาเขียดขึ้นให้ย่าอยู่ ย่าเฮือนเทิง เขียดขาคำได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่าเพิ่นคลำเนาะพี่น้องเนาะ ย่าเพิ่น มันสิมีหยังลูกนั่นน่ะ มันสิมีหยัง ฮ่า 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 ว่าซะ มันสิมีหยังลูก ทรงผมนี่สิได้ตัดใหม่ เขียดลูก เอาเมือให้ย่า เอาขึ้น เอาขึ้น เออ เอาขึ้นให้ย่า เอาขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อน ให้อีพ่อฮับเอา เฮ้ย เอ้ย ฮับเอาลูกนะเฮ้ย เอาขึ้น ขึ้นให้อีพ่อ ขึ้นสร้าง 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 อุ้ย แม่น้องแทนสิได้ย่างขึ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องแทนสิไปหาเครื่องของฝากให้ยายเนาะ นี่คือเขียดแห้งพี่น้อง นี่แหละ แม่น้องแทนตากไว้ นี่แหละพี่น้อง ได้กระต่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝากให้ยาย แม่น้องแทนสิไปหามะม่วงให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปฝากของพี่น้อง อันนี้คือเขียดขาคำพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นให้เฮือนย่า เฮือนเทิงพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นให้ย่าเฮือนเทิง เพราะว่าเพิ่นกินคลำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นได้ เพิ่นมีเขียดขาคำเพิ่นกะอันให้ เพราะว่าเขียดขาคำนี่หายากพี่น้องเอ้ย ซื้อโตละบาท ห่วย อันนี้นะบ่แม่น 50-60 บาท บ่จักพี่น้องเอ้ย ถ้าซื้อนะ พี่น้องเอ้ย โตละบาทเนาะ โตละบาท 2 บาทพุ้นเด้พี่น้อง เขียดขาคำนะ ป๊าด พี่น้องสังเกตลม ลมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะหนาวอีกแล้วพี่น้อง หนาว หนาวพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนสิได้เมือบ้านป่าหมากม่วงพี่น้อง ได้เขียดมาให้ย่า ให้ย่าไปป่นกินนะพี่น้อง พ่อน้องแทนไปหาเยื่องก็คือสิเขียดบ่ออกหรือว่าแนวใดเนาะ แม่น้องแทนบ่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ย แต่เก่านะแม่น้องแทนไปนำ น้องแทนน่ะไม่มาเลย มีแต่แว่กิน นี่แหละ กินหมากเล่น กินมะเขือเทศพี่น้องเอ้ย สุกแดงหุ่งอยู่ สิไปส่งของให้ยายมื้อนี้ ย่าแท็กเพิ่นก็สิส่งของให้ ไผบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง น้องแทนน่ะนอนหลับ ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
ปาดโธ่ ขาเหลืองอ่อย
เจ็ด ไปลง
ไปเอาผักติ้วให้แม่หน่อยปะ
ปลาตัวหลานชาย
โอ้ย พุ่นน่ะ
มีแต่เขียดขาคำ
แม่น ได้ค่าคำค่าเงินมาให้
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่นน่ะ
อยู่บุ้งให้แม่นะ
ได้แต่เขียดขาคำ
เออ
พ่อห้ามไปเยี่ยม เออ เฮาสิพาไปหาเครื่อง
ฮะ
เครื่องของฝากลงให้เขา
ใช่
ผากย่าเทะ ย่า มื้อจะผากมื้อนี้แม่นบ่ มื้อที่จะไปนะ ผากยามมื้อแลงนะ
เอาฮอดเลยเด้
ผากมื้อนี้เนาะ เอาผากมื้อนี้
เออ
คือประธานเขาก็สิผากมื้อใด
โอ้ย
ย่าแทกว่าผากมื้อนี้แหละ ย่าแทกว่า
วันแรกได้
อย่าว่ายามมื้อแลงนี่แล้ว เฮาสิไปหา
บุ้งน่ะ เจ้าว่าป่ง
จะเฮ็ดแนวใดกินเนี่ย จะสิแกง
แม่เฮาจะว่านั่นผักติ้วบ้านไอ้โพสีอะเนาะ บ้านได้ก็ผักติ้วบ้าน
หวานบ่ย่า
กินแล้วแม่
คือปากบ่แดง คือปากบ่แดง
คืนนี้อันนี้
พ่อบักห้ามได้ไปเยือง ได้ซ้ำนั่นแหละ แล้วเราก็เลยเทมาเบิด มันค้าง
แค่ไม่ใหญ่ดอก
ขอบมกขอบใจหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮงห่าง
โอ้ สาธุยาย
ให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เออ ยอดวิวมันเพิ่มขึ้นแต่ละมื้อแต่ละ
สาธุยายเอ้ย
โอ้ย สามเนี่ยแล้วก็เราก็เรียน
เอ้า ก็ย่าว่าหลายเทื่อเอาก็สาธุเอาเลยเนาะ สาธุเอาเลย แซ่บบ่ร้อย แซ่บ
สบายดีป่าลุงแม่ร้อยน่ะ อีร้อยสิไปอยู่
สิไปไสเนี่ย
มันดื้อจังบ่ได้ไป
อีร้อยสิไปไสร้อย
สบายดีป่าลุงก่อน
เฮ้ย ทั้งกินทั้งเว้า ทั้งกินทั้งเว้าพี่น้องเอ้ย
ใส่ระบบแค่นั้นเมื่อไรเนี่ย
เมือแล้วนอนแล้ว
นอนเลย
คือสิอยากนอนแฮง ว่าผักปี้ว่ายายอันนั้นแล้ว แต่ว่าเราฝากเงินมาให้เฮาแล้ว เราฝากมาให้เฮาแล้ว ฝากมาเมื่อวาน เมื่อวานนี่แหละ
เดี๋ยวเขียดแห้งนะ
ก็เลยว่าสิไปหามะม่วงน้อย เราอยากได้มะม่วงน้อยนำ ก็เลยสิเอาหามะม่วงน้อยให้เฮา ให้เรา ไปกับย่าแท็กเด้ ย่าแท็กเราก็สิฝากสิน ฝากสินให้ไป
ได้ เออ จ่ายมานะแม่บัดนี้ ค่าเขียด 30 โตน่ะ
ของเฮาจักโตนะย่า
โตละบาทเด้อ
แล้วของเฮาน่ะหลายเด้อค่ะ ของเฮาน่ะหลายกว่า 30 เด้อ
ไปนอน
เออ
จดอย่างบ่ลังเล
มีได้ 500
พี่น้อง ย่าเพิ่นให้ผู้ละ 500 ผู้ละ 500
นะจดแบบบ่ลังเลเลย
จกแบบบ่ลังเลเลยจก
เอาดอกมันบ่ฮอด 500 โต
มื้อนี้ร้อยสิไปไสน่ะร้อย คือแต่งตัวงามแท้
ไปนอนตามเก่าหน้าบ้าน
เล่นไส ไปเที่ยวไส จากมื้อได้บุญ มื้อได้บุญเฮือนหินน่ะ ให้ข้อยไปนำแหน่เด้อ เอาไสอัน คือว่าเจ้านับมื้อนับเว็นอยู่บุญเฮือนหินน่ะ ให้ข้อยไปนำแหน่เด้อ ขี่หยังไป ขี่ซาเล้งบ่ ผักติ้วอยู่ไสมีนะ ย่าจะว่าเอาอะไรเนี่ย
บ้านน้องโพสีพุ่นละ
หลายบ่ โอ้ย ไปเอาผักติ้วนำแล้วประมาณนั้นนะ
เก็บมาเผื่อเด้อ
ผักติ้วอ่อน แกงใส่เขียดใส่หยังมันก็ น้ำบกแล้วก็ถูกขายนะบ่ บ่มีสิปลา บ่เหม็นแฮงติ
อย่าเว้าน้ำสิได้
แต่มันดำแฮงมันบ่ได้เหม็นได้ จืดได้
บ่ได้ผัก
โอ้ ยังพากันตั้งคนละซ่องนะบ่อันสองเถานะ พ่ออันแม่น้องยังนะ
เวลาเมียมาทางนี้กัน โอ้ย ทางนั้นขาย
เมียบ่มีก็
มีแต่ลูกกับพ่อ
เอาได้จะได้ขายละ
เขาอยู่คนเดียวนะ ฮะ บ่เลยเดี๋ยวไว้
ทอนทอน
ฮะ
ทอนนะ
มาเทียนดอง
ยัง
มึงไปยืนอยู่ไกลแท้บ่มึงบ่แม่นข้อยีราฟได้
มาใกล้ๆพูด
ยื่นข้อไปน่ะบ่ มึงโพดโพ
เอาเห็นจะจิ้มโทรศัพท์อยู่เลย
กินมังโม่เด้อพี่น้อง
มัง
โมสายน้ำผึ้งพี่น้อง
โมน้ำผึ้ง
มังโม่น้ำผึ้งแบบว่า ซื้อมาตั้งแต่ก่อนมื้องานนั่นแหละ
อืม
เออซื้อมาก่อนมืองานแล้วก็มันเลือกะยาย
แล้วเรือ ก็ย้ายให้พี่ให้น้องแล้วก็เรือสองหน่วยแล้วก็เรือไปกิน
ยายให้พี่ให้น้องเลือสองหน่วย
อืมเฮ้ยมากินไหมเฮ้ยมังโมนี่เฮ้ย
มึงพากันมากินซูของกูนะ
มากินไหม
มาเด้อแพทมาเด้อ
เพิ่นมากิน
มากินไว้ไว้ บ่กินบ่ หืม นั่นคือบ่กิน นะจอย
ยาจ้อยมากินนะแม่
จอยมึงบ่กินบ่
อิ่มแล้ว
โอ้ยพุงอันพุงยาจอยนะมันสิแตกแล้วแหละ
เราอิ่มแล้ว
คุณจ้างเหรอ
ว่าแต่ลงมานี่
เอาไอ้มอสไปใช้ค่ะ
ไอ้มอส
เออไปเอากล้วย
เออ
จะเปลี่ยนไปหาทำไมนะ
โดย กินมะโม่เอาวะ
ดูสิไปเซต่อนี่
เฮาสิไปหาผักติ้วหามักม่วง
มาแน่นะให้เขาเนี่ยมาเผื่อกันเนี้ย
เออมาเฮาสิเอามาเผื่อดอก
ดูสิมาว่าอยู่
ก็ไปเอาแหละแล้วก็มาพอจังหน่อยญาแท้ก็พาไปแล้ว
เออมาเผื่อกับมันสิเอาโคดวงลายดอกแกงเครื่อง
ไปเอาอยู่
มันก็ไป
มา
ใส่
ฝากบ่
เผื่อ
เอาเฮาว่าอยู่อัน บ้านอันป้าโพซีฮะ
เอองาม
มันก็ไปฝากของมากินซะแหละ
เออสุดเอาของไปฝากวะ
อืม
งามบ่เลย
ของไปฝาก
เขียดนะ
ได้ที่ไปฝากเครื่องอันนั้นเด้ซื้อ
เขาจะฝากเงินมาหรือบ่
เป็นสินะเด้
ฝากมาแล้ว
กาฝากนะบ่แพงดอก300พี่น้อง
ค่าฝากบ่แพง300หนึ่ง
มือหามา
<laughs> กระแพงเติบกระแพงเติบ
บ่แพงนะฮะ ขนาดบ่แพงนะฮะยัง300
หน่อยลายก็300บนเนาะ
หน่อยลาย 300
เออได้มือเอาไปฝากให้เอ้ยนอนน่ะผู้เจ้าของอันสิฝากเครื่องน่ะบ่อยู่ถ้าโทรไปน่ะป้า
โอ้ยกระดูกบ้างนะสองสามอันหน่อยๆนะ
ไว้ใน
แม่น้องแทนก็สิได้ลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าแม่นว่าเจ้าของอยู่น่ะมันสิกว่า 300
คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสู่ขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย
แต่ยัง 300 นะ
มาเบิ่งดู